สวัสดีครับ วันจันทร์วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ วันนี้ ก็จะมาห่อฝรั่งนะครับ นี่ครับต้นนี้ ดกมาก นะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ตัดออกนะครับนี่ก็ ดูการห่อครับใช้ถุงพลาสติกธรรมดานี่แหละครับห่อ ซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับ มีขายครับการห่อฝรั่งเนี่ย ทำไมผมถึงตัดยอดออกอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าครับห่อตัดยอดกับไม่ตัดยอดเนี่ย ลูกเขาก็จะแตกต่างกันนะครับเขาจะโตไวแล้วก็ลูกเขาก็จะใหญ่มากนะครับ ถ้าเพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับลองห่อแบบ ตัดยอดกับไม่ตัดยอดเนี่ย ตัดยอดเนี่ยลูกเขาจะใหญ่กว่านะครับ โตไวด้วยนะครับ ก็มาแชร์ความรู้ให้นะครับ ทุกคนได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ ช่วยกันแนะนำนะครับ ครับผม